สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิไปกินย่างปลาหมึกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเลี้ยงเนาะไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ก็ย่างย่างหมูเนาะพี่น้องเนาะ
ย่างปลาย่างปลาหมูอยู่ใส่โอ้
โอ้ย่างปลา หมูกับปลา
สดๆเลยนี่ครับ
นี่ก็ย่างปลาเนาะพี่เด้อใน ในไตไตมูทูนี่กับเดี๋ยวสิให้ไปเบิ่ง
หาซุ่ม
เดี๋ยวก็สิไปเบิ่งขย่างมือก่อนเนาะ
แล้วนี่
ไปก่อนเลยไปไปเบิ่งขย่างมือก่อน นี่ก็อาจารย์หวยอีกผู้หนึงเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็อาจารย์ ทันหวยอีกคนหนึ่งถือกมานี่
นับบ่ได้
ทุกงวดถือกิน
ถึกแรก ถึกแรก
นี่พี่น้องเอ้ยย่างปลาหมึกเนาะนี่พี่น้อง ปลาหมึกนี่เอ่อ
ก็หามาเอง
ย่างปลาย่างปลา
ไปหามาแต่ในตลาดแต่ว่าเพิ่นเลี้ยงพี่น้อง
นี่ตกเอาในคลองนี่คลองดังโรงงานนี่ปลาหมึก
ถือหวยเนาะเพิ่นก็ได้เลี้ยงแบบว่า จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยคนลาวพี่น้องฮักกันไว้สามัคคีกันไว้เนาะพี่น้องเนาะ
เป็นคนใช้
คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้เพิ่นว่า
จะเป็นคนใช้
เพิ่นย่ามเพิ่นถือเพิ่นกระเดี่ยงเนาะย่ามบ่าวตุ้ยถือนี่ก็กระเดี่ยงคือกันพี่น้อง
อืม
นี่ก็ย่าง โอ้หลายพอสมควรพี่น้อง
ประมาณสี่ห้าโล
นี่ก็คนคนย่างหมูเนาะพี่น้องเนาะ คนย่างหมู ย่างย่างหมูกับปลาพี่น้อง
ที่ดังมากที่จอน้ำ
จะได้เฮียตุ้ย
ว่า
เนี่ยจะสิเมาเลย
ว่าจะได้
กินกับเมาเริ่ม
ใต้กล่องหนามันจะจะได้ นี่พี่น้องก็ย่างแล้วย่างแล้วเรียบร้อย
ข่าวอ่ะ
ปลาปลา
ทางเซเว่นนะ
ตอนนี้ก็บ่ทันได้ย่างพี่น้องโอ้ยก็เพิ่นถือหัวเนาะ
เขา
เพิ่นถือหัวเพิ่นกระเดี่ยงสนัดเลยพี่น้องเลย
คนบ่เห็นเขาหาคนกินไงบ่เห็นเออ มาถามมันยังงงเนาะเห็นมันรถมันติดเต็มเลยไหมว่าอย่าง
โทรหาหาทุ่มโทรหาเลย
เขาโทรหาบ่
หาทุ่ม
ประมาณนั่นแหละประมาณเกือบสี่ทุ่ม สี่สี่ทุ่มสี่ทุ่มรถล่มเมื่อคืน
โอ้ปลาสุก
บอกมาเดี๋ยวนี้เอาไปซอยไปซอย ซอยมา
เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้อง ป้าไปกินก่อนเนาะพี่น้องเด้อบ๊ายบายโอ้ไรเวลากินนะพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ เสียใหญ่เพิ่นเนาะ เสียวงเพิ่นเนาะเพิ่นเลี้ยง เพิ่นเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะของ
ได้ได้เสีย
ของกินนี่ก็
เอิ้นทายคนหัวหลานนะเด้อ
มีมากมายเด้อพี่น้อง นี่เห็นเอาเห็นตัวข่อยคนผู้เดียว ปลาบ่สุกว่ะ
แม่นบ่
นี่พี่น้องตำหู
คือหมามึงไป
ไปแล้วถ้าถ้ามัน แข็งอยู่
แล้วเอาไปซื้อเบียร์ก่อนนะปะ
ไปซื้อเบียร์ ไปไปซื้อเบียร์
จงไปแล้วกินเนี่ย
นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยังเหลือหลายบ่หลาย บ่ต้องห่วงหน่อยเรือได้บ่ได้ กินบ่ดอก
มามาพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันนี่
เอาไปถ้วยหนึงเอาไปถ้วยหนึง
มาเนี่ย
โอ้หลายพี่น้องเอ้ยของกิน หลายพอสมควรพี่น้องเอ้ย
ไป โอ้ย
สามแสนกว่า
นี่นี่จัดเบอร์เดไปจับอยู่เด็กไหลเนาะ
สามแสนเขาเยอะเลยแล้ว
จากปลา
พระเองนะของวัดเองนะ ลืมน้องดังมันหมุนอีกแล้ว
โอ้ยอย่างสมัยนี้มันแซ่บเดี๋ยวใหม่กูนี้บ่แซ่บหรอก
บ่ได้ ไปเซ็กซี่บอกว่าขั้นอยาก
ใช่
เชื่อข่อย
ลงว่ะ
อืม
แซ่บบ่ฮะ
จะได้บอกเมียว่า
โอ้คักว่ะ
หยิบมาเด้อหยิบมาเด้อ
แปดคนยังกว่ามาตัว
คักว่ะ
ปลามันบ่ได้ยากได้ปลา
โอ้คัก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 เนาะ แซ่บเนาะ
ผู้ใด
เอาเขาก็นี่เอานี่เนาะพี่น้อง
มามากินน้ำกันได้พี่น้องเอ้ยแซ่บหลายเนี่ย ย่างหมู
นี่
พูน
กินได้แซ่บหลาย
จ้าเอ้ย
เพิ่นถือหวยเพิ่นเลี้ยงพี่น้อง
มักสูตรพิเศษ ย่างฝ้าวเลย
หวยเอาซ้ำนี่ก่อนเนาะ เอาซ้ำนี่แหละเขาว่า
อะไรอีกเหรอ
เดี๋ยวไปต่อตอนไหน
เดี๋ยวไปไปก่อนไปกินก่อน มันสิ
<laughs> เดี๋ยวมาทันเขา
มันสิบ่ทัน
จ้ามีน้ำแกงบ่อยู่
มามาพี่น้องมา
มาเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวใหญ่เดียว
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ได้เวลากินนะพี่น้อง
ลงมือเดียวเนี่ย
เออแม่น
เบิร์ดบ่เบียร์
นี่ทีมทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ
จับจับอันนี้นะ
น้ำแข็งหมด โอ้ทั้งคนเลยน้ำแข็งยังคน
นี่ทีมงานเฮาพี่น้องนี่ซอยเองกินเองกินแบบง่ายๆพี่น้อง
ปล่อยมันนักหลาย น้ำมัน
กินแบบง่ายๆ
กินนนห่อนเลยสดสด
เจ้าภาพเจ้าภาพประธานเจ้าภาพประเทศมือได้
ซุปเนี่ยดิบเนี่ย
นี่ก็ ก็เจ้าภาพเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเพื่อนกันเองพี่น้องโอ้
อืมเขาแต่งตั้งแล้วเป็นหัวหน้าแล้ว
เพื่อนเพื่อนกันเองเนาะ เออ นี่เจ้าภาพเพิ่นนี่เงินนี่มีเท่าไหร่นี่กินเท่าไหร่บ่ย่านเพิ่นว่าคันมีผู้สาวเพิ่นว่า
เอาอีกบาทเนี่ย
เอายังอีกโอ้แบ่งพันได้บ่
บอกเอาน้ำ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 แข็งมันหมดว่ะ
อืมเด้
อ๋อ
เนี่ย
ใช่ที่นา ไปซื้อน้ำแข็ง
ฮะ
ที่นา
นี่
เวลาเวลาเอาหยอด
แต่มันก็ลวงดีอีกไอ้ยี่หมาย
เมื่อคืนมันก็ได้สามสี่พัน แต่มันเจ๋ง
มื้อนำได้ตาม
มันก็ออกดีแต่คนมานั่งเด่นว่าเขายังได้
รวม แดดพัดลง
นี่เนาะเนื้อเพิ่นเนาะเพิ่นสิซอยพี่น้องเอ้ย
อ้าวไปซอยเด้อเด้อวิธีการซอยหมูนะเราต้องเบิ่งท่าทางมันว่าลมพัดซ้ายหรือขวา
เออ แม่น
อ่านี่วิธีซอย
มันสุกบ่หรือมันบ่สุกเป็นบ่เอ้า
โอ้นี่มันบ่ค่อยสุกปานใดว่าเสีย
บ่สุกว่ะ
บ่ปานใดว่ะ
แต่ว่าตัวนี้แซ่บน้ำตกเนาะเฮ็ดน้ำตกได้
โอ้เฮ็ดน้ำตกน้ำตก
เออเฮ็ดน้ำตกเนาะเอาตอนใหญ่บ่เสียตอนใหญ่บ่
แล้วแต่เจ้าดอกกินได้เบิดข่อย
เอาคำตาตีเลยคำตาตี คำตาตีมีมันติดเนื้อน้ำ
ตอนใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
น่ะ
เพิ่นหั่นแบบ พี่น้องเอ้ยนี่ใส่เลยนี่ เป่ากินเป่าอิ่มพี่น้อง
พอกินพออิ่มโอ้โห
ตอนใหญ่เลย <laughs> ฝากกิน
สุดยอดเลยว่ะ ตอนนี้ คำตาตีเนาะ ฝากกินฝากอิ่มเลย
กล้องคือกินได้
เป่ากินเป่าอิ่มพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนมือเขาเข้มตัวนี้อย่าง ฮะ
อืม ขอบเจ้าพี่น้อง คอย